สุดยอดครับท่านประธานบริษัทเรื่องจริงเลยนะเมื่อวานพ่อเข้าบริษัทเขาไม่ พ่ออ่ะ จะเข้าอ่ะจะเข้าไปที่ห้องจะเข้าไปที่โกดังอ่ะ ยามไม่ให้เข้า ตะหลวงอ่ะคุณสันนิสนองเกียรติจะเข้ายามไม่ให้เข้า ยามบอกว่า มาทำไมครับตรงนั้นที่ส่งของ ค่ะค่ะเข้าอยู่ทางนู้น แท้จริงแล้วเขาคือประธานบริษัท เอ็นดูพ่อกูยามไม่ให้เข้า ไม่ได้ไม่ได้ได้กำไรนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะจำพ่อกูหูไม่ค่อยดีด้วยช่วงหลังหูตึงด้วย บอกให้ไปหาหมอไอ้ยันทีไอ้ไม่ใช่หูตาจมูกกูก็พาไปเขาถามว่า ฉีดวัคซีนมาหรือยังคะได้รับการฉีดวัคซีนมาหรือยังคะ พ่อกูบอกว่าอ๋อ ไม่ฉีดหรอกรัฐบาลมันหลอก รัฐบาลมันหลอกผมไม่ฉีดผมรอทีเดียวเลย ผมรอไฟเซอร์ทีเดียวผมมีตังค์ ก็คือเขาเพิ่งรวยไงเข้าใจป่ะพ่อกูเพิ่งรวยเมื่อเมื่อเมื่อหน้าเงาะที่ผ่านมานี่เอง กูเลยบอก พ่อ เขาถามว่าฉีดวัคซีนมายัง ก็ไม่ฉีดก็เดี๋ยวพ่อรอไงรัฐบาลมันหลอก ถ้าให้ผมถ้าจะถ้าจะแยงผมถ้าจะแยงผมผมกลับพ่อกู สุดท้ายทำไมรู้ป่ะกลับ หมอก็ไม่ทำ หมอก็ไม่ทำพ่อกูก็ไม่แยงกลับ จบ
ฮัลโหล
พ่อ
ได้สิบห้าล้านแล้วลูก
อะไรสิบห้าล้านเราไม่ฟังเลย ไม่ยังไม่ได้ถามจะมาสิบห้าล้านสิบห้าล้านอะไรล่ะ พ่อกินเหล้าไปยัง
ก็อีก ก็กำลังกินอยู่
กินอยู่เหรอ
เออ
เออถ้าขาดถ้าถ้าไลฟ์นี้ขาดทุนสักสิบล้านไหวไหมอ่ะ
เออก็แล้วแต่ลูกอ่ะ
อ้าว
คิดว่าดีก็เอาคิดว่า มันแล้วแต่การเดินของลูกอ่ะเอาไงพ่อตัดสินใจให้ไม่ได้หรอก
เอาแล้ว แต่เสียงหงอยเหมือนกันนะ
ตังค์มีไม่ใช่เหรอ
แต่เสียงอะหงอยนะแต่เสียงแบบเหมือนเศร้าเหมือนคนแก่ตัดพ้อตัดพ้อ เหมือนคนแบบ
ไม่ใช่
น้อยใจ
แล้วแต่ทำไง
แค่นี้พ่อ แล้วแต่ ทำไงก็ทำแล้วแต่ลูก สิบล้านไหวไหมขาดทุน แม่เน็ตจะหมดแล้วออกไปเถอะ ถ้าว่าตังมึงน้อยขนาดนั้นถ้าวงเงินมึงจำกัดชีวิตเน็ตมึงขนาดนั้นก็ออกไปเถอะนะ นี่เรามีออเดอร์เข้ามายังเนี่ย